หากเป็นเราเป็นคู่สมรสที่กำลังพยายามมีบุตรอยู่นะครับ อาจจะเคยได้ยินเรื่องของการรักษาโดยการใช้ IUI มาก่อนนะครับ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าการทำ IUI เนี่ยทำได้ยากหรือเปล่า ค่าใช้จ่ายสูงไหม จะมีโอกาสสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ IUI หรือการฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูก เป็นรูปแบบในการรักษามีบุตรยากวิธีหนึ่งนะครับผม โดยเป็นวิธีที่เลียนแบบธรรมชาติ เราจะเตรียมอสุจิจากฝ่ายชายนะครับ โดยการปั่นเตรียมให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ลดสิ่งเจือปน แล้วใช้สายเล็กๆ ฉีดผ่านเข้าไปในโพรงมดลูกโดยตรง โดยการทำ IUI มักจะทำร่วมกับการกระตุ้นไข่และเกิดการชักนำให้ไข่ตก และทำการฉีดเชื้อ
Okay.
IUI ในวันที่ไข่ตกนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มการกระตุ้นไข่ก่อนนะครับผม โดยเราจะเริ่มกระตุ้นไข่เนี่ยในช่วงที่เรามีประจำเดือนใหม่ๆ ไม่เกิน ห้า วันแรกนะครับ ยาที่ใช้ในการกระตุ้นไข่เนี่ยก็จะเป็นยากินหรือจะเป็นยาฉีดนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดมีฮอร์โมนที่สร้างไข่ได้มากขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการมาตรวจติดตามอัลตราซาวด์ดูนะครับผม หลังจากที่รอไข่โตนะครับผม เมื่อเห็นว่าไข่โตเพียงพอแล้วเนี่ยเราจะฉีดยาให้ไข่ตกครับ ในวันที่ไข่ตกเนี่ยเราก็จะให้ฝ่ายชายมาด้วยนะครับ เราจะเก็บน้ำเชื้อของฝ่ายชายไปปั่นเตรียมนะครับ ปั่นล้างให้มีความเข้มข้น คุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะ ทำการฉีดเชื้อ IUI โดยจัดท่าในท่าที่คล้ายกับการตรวจภายในนะครับผม ใส่เครื่องมือเข้าไปในช่องคลอดนะครับ แล้วก็ใช้สายเล็กๆเนี่ยสอดผ่านเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วฉีดเชื้อเข้าไปโดยตรงนะครับในขั้นตอนการทำนี้อาจจะมีความรู้สึกไม่สบาย จะไม่สะดวกสบายอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากนะครับผม หลังทำเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ปกติไม่ต้องพักฟื้นนะครับ
Okay.
ในกลุ่มคู่สมรสนะครับที่มีไปได้รับประโยชน์จากการทำ IUI มากที่สุดเนี่ยคือคู่สมรสที่ฝ่ายหญิงเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องของคุณภาพไข่รุนแรง แต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไข่ตกนะครับผมโดยเขาอาจจะมีอาการเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ ขาดประจำเดือนนะครับหรือคาดเดาประจำเดือนได้ลำบากนะครับผมโรคที่พบบ่อยที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือโรค พี ซี โอ เอส นะครับผมซึ่งเป็นภาวะที่เกิดจากการไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย โดยที่เราจะมีฮอร์โมนเพศชายนะครับที่เด่นมากขึ้น ฮอร์โมนตรงนี้เนี่ยจะทำให้ไข่เนี่ยสามารถโตขึ้นมาได้ แต่ว่าไม่ยอมตกไข่ออกมานะครับไข่จึงสะสมค้างอยู่ในรังไข่ เราจึงเรียกภาวะนี้ว่าเป็นภาวะเรียกไข่หลายใบอยู่ในรังไข่นะครับผม การทำ IUI เนี่ยเราทำร่วมกับการชักนำให้เกิดการไข่ตกทำให้เราสามารถ แก้ไขปัญหานี้ได้ตรงจุดนะครับผมและเนื่องจากคนในกลุ่มนี้เนี่ยมักเป็นคนอายุน้อยคุณภาพไข่จึงยังสมบูรณ์อยู่ทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์มีมากที่สุดด้วยนะครับ ในคนไข้กลุ่มที่สองก็คือคนไข้กลุ่มที่ฝ่ายชายเนี่ยมีความผิดปกติของตัวอสุจิอยู่เล็กน้อยนะครับผม การทำ IUI เนี่ยจะเป็นการปั่นเพิ่มคุณภาพของอสุจิได้ โดยเฉพาะเรื่องของความเร็วของตัวอสุจินะครับ อย่างไรก็ตามหากมีความผิดปกติรุนแรงอาจจะไม่เหมาะสมกับการทำ IUI ได้ครับ และในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคู่สมรสที่มีบุตรยากโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับผม ในกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเราการตรวจไปแล้ว เราเห็นว่าโครงสร้างอวัยวะต่างๆ น่าจะปกติดี คุณภาพของอสุจิอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ยังไม่สามารถมีบุตรได้ การทำ IUI จะเป็นการกระตุ้นให้มีไข่ที่โต มีคุณภาพที่ดีมากกว่าปกตินะครับ ก็เป็นการรักษาที่อาจจะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ครับ อย่างไรก็ตามก็มีคู่สมรสบางกลุ่มที่อาจจะไม่เหมาะสมกับการทำ IUI นะครับผม ได้แก่คนที่มีปัญหาเรื่องท่อนำไข่ผิดปกติ หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่รุนแรงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีปัญหาเรื่องท่อนำไข่ตันทั้งสองข้าง จะไม่สามารถตั้งครรภ์จากการทำ IUI ได้ครับผม ในคนที่มีปัญหาเรื่องฝ่ายชายมีไม่มีตัวอสุจิ หรือมีความผิดปกติอย่างรุนแรงมากก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จากสถิติข้อมูลนะครับ ในคู่สมรสที่มาทำ IUI เนี่ยจะมีอัตราการสำเร็จอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการทำหนึ่งครั้งนะครับ
Okay.
โดยที่มีอัตราการสำเร็จสะสมประมาณ หก ครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนไข้อาจจะฟังดูว่าอัตราการสำเร็จไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็เป็นการเพิ่มขึ้นจากรอบปกตินะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหากคนไข้มีปัญหาที่ตรงจุด เช่นปัญหาเรื่องไข่ไม่ตก การทำ IUI เนี่ยก็สามารถเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ตรงครับผม ข้อดีที่สำคัญของการทำ IUI เนี่ยก็คือเป็นวิธีการรักษามีบุตรยากที่ทำได้ง่ายครับ ไม่ซับซ้อนครับผม หลังที่ทำเนี่ยไม่ต้องพักฟื้นนะครับ ไม่มีแผลผ่าตัดนะครับผม ทั้งกระบวนการเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ สอง สัปดาห์นะครับผมก็ประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ การทำ IUI มีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าการทำเด็กหลอดแก้วประมาณเกิน สิบ เท่านะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีเริ่มต้นของคู่สมรสที่มีปัญหามีบุตรยากที่สามารถทดลองทำได้นะครับ การทำ IUI เนี่ยเรามีการศึกษากันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงครับผม ปัจจุบันข้อมูลก็ยังไม่พบว่าการทำ IUI เนี่ยสัมพันธ์กับการตั้งครรภ์ที่ผิดปกตินะครับ ไม่ทำให้ทารกมีการพิการที่เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับข้อเสียของการทำ IUI ก็คือ การทำ IUI เนี่ยมีอัตราการสำเร็จจำกัดนะครับผม และหากทำเป็นระยะเวลานานแล้ว เช่นทำมากกว่า สามถึงหก ครั้งนะฮะ อัตราการสำเร็จจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นหากคนไข้ที่มีเคยทำ IUI มาหลายครั้งแล้ว ยังไม่เกิดการตั้งครรภ์นะ จะต้องหาสาเหตุเพิ่มเติม หรือได้รับการรักษาโดยการทำเด็กหลอดแก้วเพิ่มเติมนะครับ การทำ IUI ยังสัมพันธ์กับการตั้งครรภ์แฝดมากที่มากขึ้น โดยอาจจะพบได้ประมาณร้อยละ ห้าถึงสิบ นะครับผม ทั้งนี้การตั้งครรภ์แฝดเนี่ยแม้ว่าบางคนอาจจะเป็นอาจจะต้องการอยู่ แต่ว่าถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากครรภ์เดี่ยวเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการประเมินอย่างใกล้ชิดนะครับ การที่เรามีจำนวนไข่มากเกินไป อาจจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า โอ เอส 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 หรือภาวะไข่ถูกกระตุ้นเกินนะครับ อาจจะมีอาการเช่นปวดท้อง อ่า มีน้ำในช่องท้องนะครับผมคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับผม ดังนั้นจึงต้องได้รับการตรวจประเมินโดยสูตินรีแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ การทำ IUI ก็เป็นรูปแบบในการรักษาภาวะมีบุตรยากวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพนะครับผม คู่สมรสที่สนใจในการทำ IUI สามารถเข้ามารับการปรึกษาว่ามันเหมาะสมกับคู่ของเราหรือไม่นะครับ โดยทาง PWS Clinic เราเองเนี่ยมีทีมที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอยู่ตลอดนะครับผม เรามีการตรวจคุณภาพอสุจิ และการเตรียมคุณภาพอสุจิ โดยนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการ โดยเครื่องมือที่มีคุณภาพนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับหากชอบคอนเทนต์ในลักษณะนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ของทาง PWS Clinic ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็เราจะมีคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณครับ